สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ มาขอหวยกุมารกัน งวดวันที่ หนึ่งธันวาสองห้าหกสาม งวดที่แล้วเราได้สี่หก หวยกุมารให้สี่หกเรามาดู เราจะมาลุ้นธูปเสี่ยงโชคกันว่างวดนี้เราจะได้อะไรกัน งวดที่แล้วทำได้ ทำได้ที่ เก้าสี่หก จุดธูปได้เก้าสี่หกสามตัวเน้นๆ รอดูงวดนี้ว่าเราจะได้ตัวไหน เดี๋ยวเราจะ ทำพิธีขอกัน เลขธูปกุมารงวด ก็ให้เข้าทุกงวดนะงวดก่อน ก่อนหน้านี้ก็เข้าศูนย์สี่ ได้อยู่ศูนย์สี่ เดี๋ยวงวดนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวไหนกัน เดี๋ยวเราจะมาจุดธูปเสี่ยงโชคกันว่า งวดนี้กุมาร ของเราจะให้เลขอะไรสามตัว เดี๋ยวเรามารอถูกมารอลุ้นธูปเสี่ยงโชคกันว่า งวดนี้กุมารเราจะให้ตัวไหน ตอนนี้ก็ได้ทำพิธีขอแล้ว งวดที่แล้วเราก็ได้ตรงๆสี่หก เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะ จุดธูปนี้เพื่อเป็นแนวทาง ไม่ได้ให้ทุกคนงมงายนะเพื่อเป็นแนวทางที่จะ เลือกซื้อว่าจะซื้อหรือไม่ก็แล้วแต่ พี่น้องนะว่าจะเอาหรือไม่เอาแต่ก็เป็นแนวทางให้ทุกคนได้เสี่ยง ได้ลุ้นไปด้วยกัน แต่งวดสองงวดให้มาสองงวดแล้วนะ ธูปกุมารเราบูชามาจากวัดไอ้ไข่ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช น่าจะเป็นเลขสองออกมาแล้ว น่าจะเป็นเลขสอง เดี๋ยวรอต่อไปว่า ตัวที่สองตัวที่สามจะเป็นเลขอะไร ให้ทุกคนเสี่ยงโชคได้ ห้าบาทสิบบาท เลขสองออกมาแล้ว ตัวแรกเป็นเลขสอง ตัวที่สองไม่แน่ชัดเลยว่ามันเป็นตัวอะไร ดูไม่ชัดนะ ใครที่ตาดีก็ดูนะว่าตัวที่สองเป็นตัวอะไร ดูไม่ชัดเลย แต่ตัวข้างบนน่ะเป็นเลขสอง แต่ตัวที่สองอ่ะเป็นตัวอะไรไม่รู้ ตัวที่สองน่าจะเป็นเลขสองเหมือนกันนะ เพราะมีหางมันเลขสอง น่าจะเป็นสองสอง เดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่สามว่าธูปเสี่ยงโชคเราจะให้ จะให้ตัวไหนมา กุมารของเราจะให้เลขสามตัวอะไรบ้าง ให้ทุกคนไปเสี่ยงโชคได้นี่คือแนวทางนะ ไม่ได้ให้ทุกคนงมงาย คือแนวทางเฉยๆ ธูปพระธูปนี้เราก็บูชามาจากวัดเจดีย์ ที่นครศรีธรรมราช ก็เข้าสองงวดแล้ว สองสอง เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่สาม ตัวที่สามน่าจะเป็นห้าหรือหกนี่แหละ เพราะเห็นหางแล้ว ไม่ห้าก็หก สองสองห้าหรือสองสองหกนะ เพราะมันยังไหม้ไม่หมดเลย เลขหกกับเลขห้าเดี๋ยวลองดู แต่มันก็ไม่ชัดมันเหมือนเลขหก สองสองห้าหรือสองสองหกก็ลองไปเสี่ยงดูนะ ว่าจะได้หรือเปล่า ว่ากุมารของเราจะให้โชคอีกไหม สองสอง หรือสองเจ็ดหกก็ได้ สองสองหกก็ได้สองสองห้าก็ได้สองเจ็ดห้าก็ได้ ลองเอาไปลุ้นดู เพราะ ก็ให้มาแค่เนี้ย เหมือนไม่ชัดอะ ไปเสี่ยงโชคขอให้ได้ทุกคนนะ